ประเทศเนเธอร์แลนด์มีสีสันสวยงามอย่างกับภาพเขียน บ้านของวิลเลียมอยู่นั่นเอง เจ็ตแปลงร่าง มีพัสดุมาส่งครับ
ชัยโย มาแล้ว
ฉันเจ็ตตรงเวลาทุกๆครั้ง ฮัลโหลฮูเฮดเย่
ฉันชื่อวิลเลียม
อ้าวนี่พัสดุของนาย
อ๋อ ขอบคุณเจ็ต